และเป็นไงอาจารย์บอก ก็มันก็เทียบเท่าขุมทรัพย์นี่นะมันเหนื่อย <laughs> มันดิ้นรนนะมันจะเหนื่อยพูดผิดดิ้นรนมันต้องดิ้นรน และพบขุมทรัพย์ที่อาจารย์บอกว่ามันแย่มากๆแย่มากๆแต่ถ้ามันสำเร็จมันก็เอาสิเพราะผมเห็นอาจารย์ครูเลียงบอกเห็นมาเยอะแล้ว นะ ไอ้ทันนังหรืออะไรที่ว่าตกขุมทรัพย์อะไรทั้งหลายนี่นะ มีกระตังทั้งนั้นบอกงั้นนะแต่มันเหนื่อยอาจารย์ก็บอกเหนื่อยเอามันก็ถูกเราสองอย่างรวมกันบอกว่าคุณเหนื่อยแล้วคุณก็สำเร็จนะในการทำมาหากินนะเลี้ยงชีพอะไรเงี้ยความหมายนะผมก็เลยชอบคำของครูเหลียงเขาอาจารย์เหลียงเขาอะนะแต่อาจารย์ดวงท้ายผมจะกลายเป็นไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ไม่ดีแต่มันได้เงินน่ะเนี่ยความหมายอาจารย์เหลียงว่างั้น ทีนี้5กับ4เนี่ยมีการจัดระเบียบแบบแผนชีวิตจัดระเบียบแผนของการศึกษาใหม่หมดเพื่อให้ตัวเองดำรงอยู่ได้ในสถานะของธงชัย เนี่ย มันมีทุนเดิมที่เป็น ราชาครับ พรสวรรค์อยู่ในตัว เนี่ยอาจารย์บอกเหมือนมีพรสวรรค์นะ พรสวรรค์อยู่ในตัวเลยดาวสีเนี่ยชี้ไปความเป็นอยู่ดาวสีด้วยเนี่ย เจอ5เนี่ยสีสิริมงคลอยู่เป็นธงชัยอยู่นี่ก็ชี้บอกให้เราเห็นว่านี่เหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จผลไม่เป็นไรมีชื่อเสียงนี่ เกียรติยศเป็นทางเดินชีวิตใครว่ามัชฌิมาแล้วมันทอนลง อันนั้นเขาก็พูดไปตามสูตรของเขาก็ไม่เถียงอ่ะ เราไม่ได้บอกเลิศจนกลายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศที่ไหนเห็นไหมคนมันตั้งเยอะแยะแต่เราอยู่ในท่ามกลางของผู้ที่สำเร็จอยู่ชั้นสูงได้อะ อเมริกาผมยังไม่เคยไปเหยียบเลยอันนี้เหยียบมาตั้งนานเท่าไหร่แล้วมันก็แอคกว่ากันเท่าไหร่ฮะโดยความภูมิฐานนะ เนี่ย เห็นยังเพราะอันนี้ก็คือเหตุผลว่า ถึงแม้จะเป็นมัชฌิมา นี่คือเหตุผลนะ ทีนี้มานะ
อุปสรรคนะครับอาจารย์
ปล่อยมันเนี่ยวันนี้เราสอนเดี๋ยวกันหลังก็รู้ <laughs> ที่คุณดอท นะคุณดอทดูนะเจ้ากรรมนายเวรพัมป๊อปผสมมาได้3เป็นเลขลับ3ก็กลับเข้ามาเจอ4 3กับ4ก็เป็นคู่ ปรับปรุงพฤติกรรมใหม่ เนี่ย3เป็นอะไรปูตินี่ไง วิถีทางเดินชีวิตบอกแล้วว่าโอ้โห3ปูติก่อนนี่นาวังอีกโอ้โหนี่อยู่ไม่สุขไม่มีทางอยู่สุขเลยและ3ตำแหน่งปูติอย่างที่บอกถ้าเอาความหมายเดิมเราก็ต้องแยบความหมายเดิมไปหน่อยหนึ่งนะ นี่ถ้าคุณทำไม่ดีอะไรนี่นะมันเสีย3ปูติเน่าอ่ะบูดเน่าอ่ะนะมันถึง นี่แหละคือการผลักดันให้เขาต้องหนีจากสิ่งที่ตัวเองอยู่เป็นประจำ วิถีชีวิตมันจะพาไปเลยปรับพฤติกรรมพาจูงทฤษฎีไปก็ปรุงแต่งนี่แวดล้อมเลยเห็นไหมเนี่ย เดช ทำให้ความคิดตัวเองเนี่ย ทะยานไปเนี่ยเพื่อการดำรงชีวิต ทำมาหากินเนี่ยทำการใหญ่เนี่ยเป็นวาสนาตัวเองอาตมาเนี่ยมันผลักดันมาดันขึ้นไปอ่านเห็นไหม ถ้าอ่านทางนี้ก็หมายอาตมา พฤติกรรมนะ พฤติกรรมเป็นทฤษฎีปฏิบัติก็ทั้งคิดทั้งกระทำเพื่ออยากจะทำงานใหญ่ๆทำมาหากินใหญ่ๆมันดูที่ว่าอันไหนที่มันเข้า มากกว่า อันนี้อาจารย์ไม่บังคับ แต่โดยปกติถ้าเวลาอาจารย์สอนอ่านปูมทุกอย่างอาจารย์จะเข้า แถวนี้ก่อนเลยบารมีก่อนทุกอย่างเนี่ย อ่านหัวปูม เข้านี้ก่อนเลย ผมก็เลยยึดของอาจารย์ไว้เป็นหลักก่อนว่าเอาตรงนี้แหละเพราะอาจารย์ย้ำทำไมย้ำทั้งสองอันละ นะบางครั้งนี่อ่านปุ๊บมาเข้าตรงนี้ก่อนเพื่อดูกรรมเก่าอันนั้นไม่ว่ากันแต่เราต้องการดูกรรมใหม่ต้องว่าตอนนี้เพราะอันนี้มันแถวอาตมาต้องแถวกรรมใหม่ กรรมใหม่ก็มีสองอย่างนี่คุณจะอ่านอันไหนแล้วชินปาก ไปเลือกเอาเองครับอันนี้มันไม่มีกฎเกณฑ์บังคับนะเช่นนี้ถ้าอ่านเท่าทางนี้กลายเป็นว่า มหาอุปถัมภ์นี่เราอุปถัมภ์เมียก็ได้ คือเรายังไม่รู้ ว่าบุญใครทำมามากกว่ากัน นะ ว่าใครจะอุปถัมภ์ใคร ถ้าอ่านแบบนี้สมมติในแง่สมมตินะสมมติว่า3เจอ4 4ไปเจอ5ถ้าเราอ่านทางนี้การประมวลผล3มาเจอ4นี่นะ3เมื่อกี้ว่าไปนะ3เจอ4นี่นะแล้ว4มันก็ไปเจอ5แล้วมันก็เล็งกัน ถ้าอ่านแถวนี้เราก็จะสมควรว่าแหม เราจะได้เมียดี แต่กว่าจะได้เมียดีนี่มันนี่มรณะ มันผ่าน เมียมาหลายคนก็ได้ นะพูดตรงๆบางครั้งก็น่าเกลียดก็ต้องหาวิธีพูดเอานะถูกไหมเพราะมรณะ นี่คือมันมีไว้ลับๆก็ได้ เราไม่รู้คือเหตุผลก็คือมีไม่รู้และสี่ก็คือการจัดระเบียบชีวิต คือเขาจัดซ่อนไว้แอบไว้ตรงไหนเขามีพระน้อยผ่านไปแล้วก็เลิกอะไรเราไม่รู้นี่ห้ามมรณะมันไม่เห็นน่ะเนี่ยแต่รู้ว่าเขาควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะเหตุผลอย่างที่ว่าเนี่ย ไอ้สามมันนักสู้ ไปเจอห้าเป็นมูลละเดิมเขา ห้ามูลละเดิมเขามันก็แจ๋วจริงเนี่ยแล้วสามกับห้าก็เล็งกันเป็นคู่สมพล เขาแสวงหาสิ่งที่เขาอยากจะได้ มันก็กลายเป็นว่าสิ่งที่แสวงหาเนี่ยปรับปรุงพฤติกรรมตัวเองแล้วห้ากับสามกันดันเล็งกันอยู่ห้าเป็นพยัง เฮ้ยอย่างนี้สิ่งที่เขาอยากจะได้เป็นเจ้าของ มันก็เป็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่ออกว่ามรณะ นี่ทายแบบนี้ก็ได้เพราะมันอ่านแถวนี้ก่อน เห็นไหม ทีนี้ถึงบอกว่าการประมวลว่าใครจะมาอุปถัมภ์ใครเราผมว่าไอ้นี่เราไม่รู้บุญบาปเขาอะ อันนี้ไม่รู้จริงๆเราไม่มีทางรู้เลยพี่แต่ว่าใครจะไม่รู้
แต่อาจารย์เหลี่ยมเคยบอกว่าอาจารย์เหลี่ยมเคยเขียนไว้ว่าถ้าเป็นพังคะเนี่ย เราต้องอุปถัมภ์เขาที่อาจารย์เหลี่ยมเคยเขียน
ไม่แจง
ไม่จริงใช่ไหมครับ
ก็ผมไงฟังคะ
อืม
เมียผม เป็นนั่นเมียผมก็ได้ตัวเนี้ย55
ถ้าเป็นพังคะไหมครับเนี่ยอาจารย์
อืม
ไม่เอา5ของเขาเป็นกลุ่มทรัพย์
อาจารย์นะ
ของผม5พังคะ ห้ามบังคับนะผมห้ามบังคับเลยนะแล้ว ทำไปทำมานี่ กลายเป็นว่าเขานี่เป็นหลัก ทุกวันนี้เขาเป็นคนเลี้ยงเรานะ early retire มาปุ๊บเนี่ยไม่มีงานทำนะครับ
โอเคโอเคอาจารย์พูดถูก
เลยไม่รู้ใครทำบุญมากกว่าใครแต่ทำบุญร่วมกันมาทุกครั้ง
จะได้จำไว้
ทำบุญร่วมกันมาทุกครั้งอ่ะเวลาทำบุญนะทำด้วยกันไปนู่นไปนี่ไปแล้วเขาออกหน้าหมด เวลาทำบุญนี่เขาออกหน้าหมด ใส่ชื่อเขาเพราะเราไม่มีอาชีพแล้วเขาหักภาษีได้ด้วยเอาการยกให้เขาหมด เห็นไหมเขาออกหน้าหมด สร้างบ้านมานี่ตรงกับไอ้ตำราอาจารย์เลยนะสร้างบ้านมานี่นะนี่ของผมนะแล้วจะรู้นะแต่ต้องเอาเวอร์ชันนี้ดูนะผมใส่เข้าไปแล้วอุ้ยมันออกเลยอุ้ยเนี่ยไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อแล้วเงี้ย นะ เนี่ยเวอร์ชันที่เป็น พิสดารเนี่ยเน่ดูนะ เนี่ย ขาดอำนาจในการปกครองบ้านเห็นไหม นี่เวอร์ชันพิสดารสุดที่ผมรวมของอาจารย์ใส่เข้ามาให้ได้ทำไงแสดงผลออกมาให้เห็นด้วยมันลืมใครไปจำได้ มักไม่มีความสุขในบ้านตนแม้จะมีหลายบ้านก็ตามขาดอำนาจในการปกครองบ้านเห็นยัง สร้างบ้านมาเสร็จเวลาไปถึง เนี่ยไอ้เนี่ยที่ว่าการเขตอะไปลงชื่อนะ ชื่อบ้านนี่ใครบ้านผมเป็นคนสร้างคือไหนจะบ้านไหนจำเริญมาบอกอ้าวแล้วใครจะเป็นเจ้าบ้าน แหม คุณเธอบอกต้องฉัน <laughs> เราต้องยกให้เขาอ่ะเขาเป็นเจ้าของบ้านนะครับเขาจะไล่ผมออกเมื่อไหร่ก็ได้นะ ไม่บอกให้เอาทำไมไม่ชื่อผมล่ะเงี้ย คนที่เขาเซ็นนะ ไม่ได้ ตามนั้นไปเราเป็นคนสร้างไงเราเป็นคนออกแบบอะไรทุกอย่างหมดของเราอ่ะ แต่พอลงใครเป็นเจ้าบ้านแค่นั้นแหละก็ได้ใส่ชื่อเขา <laughs> มันเรื่องจริงนะเนี่ยเรียกว่าแล้วมันก็ผมว่ามันเข้าจริงๆเลยฮะ แล้วบ้านนี้ถึงว่า เขาไม่ยอมสักอย่างแล้วจะทำอะไรได้นะจะทำนู่นทำนี่ทีถ้าเราออกเงินเอาทำไปดิ ไม่ใช่เงินเขา เงินเขาไม่ได้แหม เข้าจริงๆเลยนะนี่ถึงบอกว่าต่อไปเนี่ยเวอร์ชันนั้นแล้วถึงเวลาก็ได้ใช้เรียนไปเยอะๆเดี๋ยวมันจำไม่ได้เองแล้วถึงได้ใช้นะตอนนี้มันนิดเดียววิชาครูนี่จำได้หมด นะ ต่อมานี่ของใครสารวัตร นะไอ้เมื่อกี้ของคุณ ดอนนี่จบไปแล้วนะเพราะว่ามันเป็นวิถีนะ ถ้ามันชี้มาถึงตรงนั้นนะที่ว่าเนี่ยไปไหนล่ะ คุณ สารวัตร นะ คุณดอทนี่ไง ถูกไหม3เจอ4เนี่ย4เจอ5คือไปนี่มันจะได้ปรับ เรียกว่าจัดระเบียบชีวิตใหม่ นะแล้วมันก็เล็งกันเล็งกันนี่คือส่งความสำเร็จให้นะส่งความสำเร็จในแง่อะไรนี่ไงก็บอกแล้วไง3กับ5นี่พอดีดูกรรมเก่าด้วยมันก็ชัดเลยเนี่ยที่บอกว่าคุณเอ้ย เนี่ย มรณะเนี่ย ถ้าไม่ได้บวชพระนะ ไม่ได้บวชเป็นพระแต่เนรมาเรื่อยๆนะถ้าบวชพระแต่เนรนี่สวยนะ ดีมากเลยบอกนะดีมากนะเพราะห้ามขึ้นต้นห้ามมรณะขึ้นต้นเนี่ย
อืม
เสกอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์นะบอกให้
อืมเขาถึงชอบ
ขัง
ในสิ่งลี้ลับ
นี่แหละ แต่พอดีไม่ได้บวชมาทางโลกีวิสัยโลกีวิสัยก็บอกมันก็5-3ไปคู่อะไรสมพลใช่ไหม
บวชก็สองครั้งไม่บวชนะครับ
ฮะ
บวชพระสองครั้ง
มันจะบวชสองครั้งก็ช่างมันแต่ว่าไม่ได้บวชนานไงไม่ได้อยู่นานจนกระทั่งอันนั้นไงใช่ไหม
ใช่ใช่
เกจิ
จะเป็นเกจิอาจารย์เลยนะบอกให้ทีนี้มันกลายเป็น5-3ก็ต้องมี คู่สมพลสมพลก็แปลว่าสมประโยชน์
จะไม่สึกแล้วจะเอาเมียไม่ยอม
<laughs> ก็ดันไปมีเมียก่อนนะเขาถึงไม่อยากให้เบียดก่อนบวชนะสมัยโบราณเนี่ยนะเป็นภาระนี่นะ เนี่ยเราก็ออกมาให้เห็นเนี่ยว่านี่มันจะมีตรงนี้นะแต่ก็ดีมันอุปถัมภ์กันแล้วมันก็ทำให้แต่เนี่ยทั้งอุปถัมภ์กันและทั้งเป็นคู่สมพลกันด้วยไงแจ๋วขอให้ยึดมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในบุญกุศลไว้ชีวิตนี้ต่อไปก็มีความสุขนู้นแกนของความสุขไง มันสวยอ่ะ อย่าไปยึดถือทิฏฐิมากมายเท่านั้นเองแล้วนั้นมันสวยหมดนะเนี่ย35 35หมดเนี่ย สวยนะคู่มันสวยอ่ะ คู่สมพลน่ะแล้วเป็นวาสนาเราอ่ะ นี่คือวิถีชีวิตนี่มันอยู่ตลอด อาตมาวิถีชีวิตมันอันเดียวตลอดทางเดินชีวิต มันก็ได้รสชาติไปแบบนึงอ่ะนี่ของคุณน้อย คุณน้อยทายไปแล้วนี่เนาะของใครไล่มาสารวัตรสารวัตร ของสารวัตรดู เจ้ากรรมนายเวร5แล้วก็7ผ่าดาวมันก็ได้เลข4เอา4มาชี้ตรงนี้ ทุกขังเจอ2 4 2แต่มันเป็นคู่มิตรครับ คู่มิตร คู่มิตรยังไงก็ตามนี่มันกาลกินีครับ เห็นยัง กาลกินีเป็นปูติ ก็ย้ำถึงเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้ายอยู่ที่เดิมก็คือเน่านั่นแหละ เน่าในเรื่องอะไรในเรื่องนี่สภาพแวดล้อมเสียอยู่ที่เดิมยิ่งนานยิ่งเสีย
อืม
เนี่ย เพราะปูติไม่ออกเสียเลยปูติคือบูดเน่าแฝงจำคำนี้ไว้เลยคำโบราณแต่ว่าเราทายบูดเน่าไม่ได้แค่นั้นเองมันจะเสียถ้าอยู่ที่เดิมชีวิตของคุณเนี่ยวิถีทางชีวิตคือทำที่ไหนก็เหนื่อยที่นั่นแต่เหนื่อยแล้วยังต้องมีการเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้ายถึงจะดียาติมหาโภคะเนี่ยไหม เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงพวกคุณก็ไปเจอสภาพที่ใหม่มันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นมหาโภคะนี่คือมันก็ทำได้อะไรใหญ่ขึ้นได้โดยความคิดความอ่านของเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบคิดนอกกรอบคิดไม่เหมือนเพื่อนฝูงคนอื่นเขาก็ได้
อืม
มีแนวความคิดที่มันไปพิสดารกว่าคนอื่นน่ะ กาลกินีเป็นหินะเงี้ยมันคิดไม่เหมือนคนอื่นเขาคนอื่นเขาคิดอย่างก็คิดไปอีกอย่างนะ เป็นได้ทั้งคู่ ยิ่งไปเจอสองเป็นคู่มิตรกัน เป็นไงสักกะพอดีใช่ไหม ปฏิภาณของตัวเองเนี่ยโอ้โหคิดได้เร็วด้วยมหาโจรปุ๊บปับปุ๊บปับเป็นเหตุเป็นผลเป็นยุทธศาสตร์เป็นข้อกำหนดกฎเกณฑ์อะไรทั้งหลายขึ้นมาเลยคิดขึ้นมาได้แบบนั้นเลยล่ะคิดเร็วเลยคิดเร็วมหาโจรบังคับไว้เลยแล้วดาวจันทร์ไงมันมายาไงมันเปลี่ยนแปลงเร็วไงเนี่ยมันถึงคิดเร็วทำเร็วอะไรเพราะนั้นไปทางนี้เลย แต่มันทุกขังอ่ะเหนื่อย นะเป็นภาระด้วยเหนื่อยแล้วก็เป็นภาระ สองก็ไปเจอเจ็ดยิ่งไงนี่ยิ่งชัดเลยเป็นภาระด้วยและคู่พลัดพราก ทำไมว่าคู่พลัดพรากเลยละอ่านทีเดียวคู่พลัดพรากก็หรือสมหวังได้เป็นครั้งเป็นคราวเราใช้คำไหนก่อนก็ได้ แต่สมหวังเป็นครั้งเป็นคราวก่อนถึงจะดี เพราะเราเสามันไปเจอเสาใช่ไหมเสามันใหญ่ไง อัตตาตัวเองเนี่ยมันยึดมั่นอารมณ์ปรุงแต่งมั่นแล้วกว่าจะไปดันมัน ขึ้นมาเคลื่อนที่รถใหญ่ๆลองเข็นทีเหนื่อยยากกว่าจะไป แล้วก็ทำให้วิถีชีวิตของตัวเองเนี่ยกว่าจะขึ้นที่สูงได้มันเลยช้า สองไปดันเสาอ่ะ ถ้าเสาเนี่ยมันค่อยๆสลายของออกมานึกออกไหม ปล่อยของมาเช่นแร่ธาตุเงี้ยหินเนี่ยค่อยๆสึกออกมาปุ๊บมีคุณภาพปุ๊บจันไปเอามาอย่างนี้โอเคมันก็รู้สึกว่ามันเข้าท่า เห็นไหมเหมือนจันตั้งเสาเจ็ดจะขึ้นต้นนั่นแหละ เจ็ดจะเป็นประโยชน์กับเขานี่นะแต่สองนี่ไปดันเสามันก็เลยกลายเป็นแบบนั้นไปแต่สิ่งที่มันเล็งกันต่างหากครับแล้วเจ็ดเป็นไงสองเป็นไงต้องอ่านทางนี้ด้วยลืมนะลืมอ่านแล้วก็ไม่มันอีกแล้วไม่มาขาดรสชาติเลยเมื่อกี้บอกมันขาดรสชาติไปนี่ไง สี่เจอสองปูติเพื่อไปที่มีเกียรติยศชื่อเสียงความสำเร็จ นี่ จันแต่ดันจันมันเป็นมายา มันเป็นเกษตรก็จริงตัวนี้นะแต่มันเป็นดาวมายามันดาวมายาคือว่าจังหวะที่พระจันทร์เพนจังหวะที่บุญกุศลตัวเองมันเปิดสนองก็โอเคมันก็ขึ้นมามันก็เด่นงาม เนี่ยเกิดจังหวะที่มันเป็นจันทร์ดับ มันก็ไม่ได้ตามที่หวัง ไพ่มันถึงต้องมีสองอันไงดำกับขาว พินเสร็จ เหตุผลตรงนี้ไง มันก็ตรงกับอังคาวิชาธาตุเลย จันเพนคุณก็ยิ้มแย้มแจ่มใสจันดับปุ๊บว่าแฟนไม่มาหาคุณก็คำนึงถึงเขา พินเสร็จเนี่ยเอามา นี่ก็เหมือนกันคล้ายๆทำนองเดียวกันแต่อันนี้มันเกษตรเกษตรก็คือมันยังไงเป็นเกษตรของเขาอยู่ที่ตำแหน่งของเขาอ่ะคุณอยากจะสร้างรากฐานไอ้โทษสร้างความมั่นคงของ ชีวิตเนี่ย แก่นไม้อ่ะ คุณจะเอาแก่นขนาดไหนล่ะคุณจะเอาแก่นขนุนเล็กๆหรือเอาถั่วงอก ถั่วงอกก็เห็นเร็ว ได้ผลแต่มันไม่ยั่งยืนเอาคุณเอาแก่นขนุนอาจารย์เอาทุเรียนล่ะนั่นก็หลายปีครับไล่ก็เป็นชั้นๆคุณจะเอาไม้สักพันปีแล้วไม้สักอะไรแล้วแต่เลือก เนี่ยมันอยู่ที่การเลือกของเรานี่ถึงบอกนี่สิ่งที่แก้ไขได้ทั้งนั้น ไม่ได้เป็นพรหมลิขิตตายตัวออกมาเนี่ยแล้วสองก็ขึ้นหัวเสายิ้ม ต้องมี ไมตรีจิตนำหน้าถึงจะเจ๋ง และต้องอุตสาหะฝึกแต่ไม่ได้ฝึกมาแต่เด็กๆก็ช่วยไม่ได้แล้วมันผ่านไปแล้วนี่ ถ้าเรารู้เนี่ยโอ้ยฝึกนะ ยิ้มไปเลยยิ้มฝึกไมตรีจิตยิ้มเข้าหาคนยิ้ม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 ซัดออกไปมีไมตรีจิตให้เข้าไปมีไมตรีจิตให้ไปนี่นะ ฝืนคำว่ามหาโจรเนี่ยมหาโจรมันบังคับเราก่อนบังคับสักกะเราแต่ไอ้มหาโจรนี้บอกแล้วว่าแก้ไขได้เพราะมันอยู่แกนของมาตาเห็นไหมความรับผิดชอบความใส่ใจในหน้าที่การงานอยู่ตรงนี้หมด แกนนี้ทั้งแกนที่ว่าเนี่ยมันใส่ใจได้ เพื่อให้ วาสนาแถวนี้ทั้งวาสนาเรากับบารมีเราไปในทิศทางที่เราประสงค์ นี่คืออังคาวิชาธาตุ ไม่ใช่พรหมลิขิตถึงแม้อาจารย์จะตั้งชื่อเป็นมหาพรหมเดี๋ยวอาตมาจะยิงไปเป็นมหาพรหม แต่เราลิขิตตัวเราเองครับ วิถีชีวิตมันบอกมาอย่างนี้ปุ๊บบอกเอ้ยวิถีชีวิตมันขึ้นที่สูงอะนะยิ้มดิลองยิ้มดิยิ้มยิ้มยิ้มออกไปยิ้ม เจอหน้าทักก่อนเนี่ยไม่ที่จิตออกไปแล้ว แล้วคุณจะรู้ผลของมันผลคืออะไรมันลบคำว่าเจ็ดมหาอุบาทออกเลยเนี่ยแก้ตรงนี้ไง ก็เจ็ดอุบาทก็คลายลงทันที เพราะ กำลังจะเริ่มเป็นอุบัติพอมันเป็นอุบัติการขึ้นมาสองกับเจ็ดชนกันแทนที่จะเป็นมหาอุบาทมันกลายเป็นรอยยิ้มไปหาเขา เขาก็ตอบสนองได้ยิ้ม เขาก็ตอบสนองได้สิ่งที่ว่าเอื้ออาทรก็มาหาเรา สมหวังได้เลยตอนนั้นแล้วมันก็เจอกันแค่แป๊บเดียวส่วนมาก ใช่ไหมก็สมหวังเป็นครั้งคราวแต่มันสั่งสมให้เรา เจอเป็นคู่นี้หัวเสาก็ใช้ได้ทีเดียว ไม่จะเจอหน้าที่กับมันหมอโอ้อาจารย์เราจะสารวัตรนี่แอคยังรู้ เนี่ย ลูกน้องจะบอกเฮ้ยอยากเข้าใกล้ว่ะ สารวัตร ท่าทางเอาจริงเอาจังจังบางครั้งก็อยากจะพูดเล่นนิดหน่อยก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะสารพัดถ้ายิ้มทักทายมาสังเกตดูตรง สารวัตรลองย้อนหลังดูดิ มีไหมคนไหนที่สารวัตรเคยพูดเล่นอะไรยิ้มหน่อยแล้วเขาตอบสนองเป็นยังไงเทียบกันดู จะรู้ว่ามันจริงไหมล่ะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ใจคิดเพราะไม่ได้เรียนแผนธาตุแบบอังคะที่แท้จริงมาและไม่ได้เอาไปใช้ เสียดายตรงนี้กว่าผมจะค้นอาจารย์ได้โอ้โห น้ำไม่ท่วมขังผมผมก็ค้นไม่ได้ ขังผมไม่รู้ไปไหน ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่สีสันเข้าไปโอ้โหอะไรอาจารย์ และอาจารย์สอนแบบที่อ่านอย่างนี้ผมจำได้นี่ว่าดังนี้มาอ่านแล้วประทับใจผมอ่ะผมเนี่ย แถวบารมีเนี่ยแหละ อาจารย์อ่านขึ้นตรงนี้ก่อนแล้วโอ้โหมันเข้าแฮะ เข้ากับจิตอารมณ์เราเข้ากันนี่ผมเลยจำแต่ตรงนี้ไว้ก่อนแต่จริงๆอ่านข้างบนก่อนก็ได้แต่ไม่ถนัดแล้วดันฝึกมาแบบนี้แล้ว ฝึกการประมวลผลทุกคนจะมีประมวลผลเนี่ย แน่นอนนะ บางครั้งเขาคิดอย่างประมวลผลอย่างก็มีนะ อย่างเช่นคนจะโกหกอ่ะ ใช่ไหมจริงๆไม่อยากโกหกแต่ประมวลผล ถูกไหมกลายเป็นโกหกไปแล้ว เพราะไม่อยากให้เขาเสียใจมากอะไรสารพัดปัญหาที่เขามีซึ่งเราไม่รู้เรื่องจิตใจอารมณ์เขาเรื่องจิตของอันนั้นเขาแต่อารมณ์ที่ประมวลผลมันจะต้องออกมาแล้วนี่ไงผมเลยยึดตรงแถวนี้เป็นหลักก่อน พระอาจารย์ก็สอนตรงนี้ด้วยและแถวอาตมาผมเลยต้องอายเป็นตัวโยงเข้าไปหา แต่ไม่ได้บังคับอันนี้ไม่ได้บังคับอาจารย์ไม่ได้สั่งบังคับไว้นะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเข้าใจแล้วไปเลือกวิธีเอาเองนะ นี่แหละพอเราใช้ตัวนี้7กับ5ก็เล็งกัน
7 กับ 4
7กับ4ขอโทษขออภัยมันกลายเป็นคู่สมพลถึงว่าเอ๊ะมัน7 5 5มันไงกำลังงงอยู่พอดีขอบคุณมากนะ7กับ4เล็งกันเป็นคู่สมพลสมประโยชน์นี่ไง สมกับประโยชน์ที่เราตั้งชีวิตไว้ ลัคนามันเดินตรงนี้เนี่ยมันจะสมประโยชน์ของมัน